ทำไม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  ทำไม ไฟยังกลัวเลย เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้เร็ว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  มาแล้วอ้าวไปแล้ว ตกหมาตกหมา มันยังไงมันยังไงบอกดิมันยังไงฮะ ไอ้ยังไง ยังไงยังไงยังไงฮะ อืม โก้ นางเรียกแล้ว เอ้า เอ้าไปแล้ว ไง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 นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งได้เปล่านั่งได้เปล่า ไปแล้วไปไหนแล้ว มา